สวัสดีครับ
เออ
อืมวัดดีปะเนี่ยโอ้โห
โอ้สวัสดีครับ มากินข้าวมันพี่น้องโอ้
เออมึงพูดบ้าง มันโถปฏิเทเสโถ กินข้าวกับปกถินเอ้ยกินข้าวกับส้มตำ
ตำสมพี่น้อง
ส้มตำสวดจุกุ
นี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
เออ ก็นั่งแก่นิดหน่อยบางทีเนี่ยเบิ้งเนื้อหนาว
นี่ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็ไม่หมาย
ไม่ใหม่นะ
มีอย่างหมู กินอะไรอย่างเดียว
เบิดบ่ กินเบิดได้บ่
กินแซ่บๆ
กวางกะล้อผะแด
เบิดบ่เบิดมันสิขึ้นอยู่ว่าเข้มหรือบ่เข้ม
โอ้ยโต๊ะบุกอยู่
อืม มันแตงหน่อยเอามาหลัง แซ่บ
ของเราเว้ย
อืม
เราต้องเพชร
เขามันเหลือมา จาก ไปขายของซื้อกิน พันหนึ่งจะเสาห่อไปน้ำ แซ่บ
นั่งไกลพี่น้อง
อืม หลักของกูไปแล้ว กาว่าคนสมัย อืมคนสมัยมันมา ของปั้นใหม่เกิน
งูว่าหรอก มันพอ
มามา
เอาแหนมเด้อ
เรียกดอกยังอืมอย่างนั้นเรากินลาบชี เราไปฝากยังเครื่องเรา
เออมองแพงเลยใช่ครับคือใหม่ ต้องไปสอบมอง
อืม
มอง
จะโทรเมื่อ
อืม
อุ้ย
ช่างติดผา
อืม ผมจะ
นี่ก็ปวด
อืม
หลายอย่าง
เบิ่งเบิ่งก่อน ไปก่อนไปก่อน อืม เดี๋ยวเกิดปัญหา หาเนี่ยว่ากินมาเบิด อืม แจมกัน หมูย่าง นี่ ครับ
จะหมูจะไก่เนาะ
ตามที่เห็นแหละ
มีหมูมีไก่มีลูกชิ้น มีส้มตำ มีผักกะหล่ำมีบันดารามันก็กินนะใส่โดนบันดารามันก็มีมะกรูดนี่ก็สั่งสั่ง
กิน
หืม แล้วกินไก่เลย แซ่บ ฟังมือมันไม่ยุบเลย รวมซัวบ่เอาบัวมาก อืม อืม
เย็นเลยเอิ้นง่ายวะ
มันคือเทศ ตำมันบาน อืม แซ่บ แซ่บบ่มีหมองทอ
แต่ก็บ่ทอไฟนั่งเนาะ
อืม
เปิดเด้อ
อืม รันข้าวแดงลงไป จะกินยังดีหมู กำลังดี
โอ้ เผ็ด
อืม จะเผ็ดบ่เผ็ดแล้ว ครับ
เวิร์ดแรกเลยดาวกันเอง
งูเบิดก็เอาตู้เย็น
แต่วันนั้นเหรอเกี่ยงมาแจะด้วย
เอาตู้เย็น ตอนแรกทางอีก อืม กลมกล่อม ตั้งมึงลวงเลย จี้ลูกสิ
เอา
แซ่บเพื่อ แซ่บ คุยกันมา แซ่บไปเลย นะ เพื่อพอเนาะ อืม คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละไก่สีอิ่มแล้ว
เออ
อืมย่านเห็นเดียสวยนะขอตัวไปก่อน
บ๊ายบาย